เดี๋ยวเราจะมา reaction เพลง We Go Up กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ Exclusive Performance Video ด้วย มีคน request มาด้วย ขอบคุณที่ request มามาก ๆ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Performance Video ของเพลง We Go Up ของ BABYMONSTER นะครับ จะเป็นยังไง Let's go. โอ้โว้โว้โว้โอ้โห เล่นใหญ่มาก อุ้ยผมสีผมสวยมากอ่ะ อืมเฮ้ยน่ารัก อุ้ยไอ้ยผมยาวไวจังอ่ะ วู้เย่ไอคอนนะ ดุร้ายมากอ่ะ แบบลุคดูดุมากอะสีดำอ่ะอะไรเงี้ยน่ารักเชียว เลยเลย โอ้โห สุดยอด อันนี้คือแบบเล่นใหญ่มากอ่ะ นี่ BABYMONSTER โอ้โห คือแบบว่า เล่นใหญ่และดาแลนมากเลยอ่ะ ใช่ป่ะ <laughs> พูดอย่างนี้ก่อนนะ คือดีอ่ะอันเนี้ยจะชอบชอบอันนี้มากเลยอ่ะ คือตอนช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าชุดสีขาวเนอะพอเข้ามาข้างในโทนที่มันจะเป็นโทนแบบว่า สีเทาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบชุดชุดดำๆมืดๆไป คือจริงๆดีทั้งสองทั้งสองทั้งสองลุคเลยทั้งแบบทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยอ่ะ คือมีความรู้สึกว่าคือสวยอะแต่ว่ายังมีความน่ารักอยู่อะเออเราจะชอบมากเลยโลล่านี่คือสวยมาก ยังไงก็ยังดูน่ารักอยู่อะเป็นแบบ feel เจ้าหญิงเหมือนน้องแพรเลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอาสานี่ก็คือไม่อ่อนโยนอีกแล้วนะใดๆคือลูกะนี่คือแบบมามาเท่เลยอะตอนช่วงที่ที่เดินออกมาจากเฮลิคอปเตอร์กันอะยิ่งใหญ่มากนะ แต่ว่าพอ pan กล้องไปที่ลูกะปุ๊บอะ มันรู้สึกว่า กล้องส่ง ผมส่ง หน้าส่งชุดส่งคือแบบโคตรเท่อะเท่มากเป็นผู้หญิงที่เท่มากจริงๆอะพอและอาสามาลุคในแบบผมสั้นอะโอ้โห น่ารักน่ารักมาก ถ้าเต้นดีนะแบบชอบเลยอะ ดูแล้วแบบ โอเคเลยอะไรวิเล่วิเล่อะไรอย่างเงี้ยเออ ชิกิต้า ผมแดงปะใช่ไหมเหมือนจะเป็นสีแดงๆนะ อืมสีสวยเลย ใดๆก็คือ อายอนผมสั้นก็ ในชุดดำชุดดำนะครับ แบบน่ารักมาก <laughs> มีมันมีตอนฉากหนึ่งอะที่แบบว่าน้องยิ้มให้กล้องอะจากตอนที่มาดุๆอะกลายเป็นแบบ สดใสขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้ ไปเต้นตามกันด้วยนะครับ ถ้าเต้นมาแล้วเอ่อรอบหน้าใครอยากให้ผม reaction เพลงไหนก็หรือว่าอันไหนก็ส่งมาได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย บ๊ายบาย